อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล 你好 สวัสดีค่ะ คริสต์มาส Hello. Hello สุกัส รูปโปรไฟล์เป็นสุกัส วันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะ วันนี้กลับอยู่เชียงใหม่ กลับมาพักผ่อน คุณคือใคร สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าน้องเลิฟ มาแป๊บเดียว เสียงดังหน่อยเพราะว่าอยู่ที่บ้าน ได้ยินเสียงปั๊มน้ำไหม ไหนดูซิดูซิ วันนี้ไปวิ่งมาแล้วแบบ เหมือนจำเส้นทางไม่ได้ ไม่ได้กลับเชียงใหม่นานมาก แล้วเราก็เป็นนักบิดด้วยไง ก็ขับมอเตอร์ไซค์ มิ่งกะลาบา แม่ม ไลฟ์อยู่ เดี๋ยวเสียงเธอจะกันซีน อ้าว เดี๋ยวเสียงเธอจะกันซีน เขินเลย เปิดแสงเยอะระวังแสบตานะ คือจริงๆ จริงๆ ปกติจะเปิดครึ่งหนึ่งค่ะ แต่ว่า มันมืด <laughs> เปิดไฟตอนนี้มันมืดอะ เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดู เปิดแค่นี้เองแล้วมันมืดมากๆ ก็เลย เพิ่มแสงให้มันสว่าง อีกนิดนึง โอ้เหนือได้จ้า I miss you. I miss you too. Xin chào. Xin chào. สวัสดีคนดัง <laughs> ทำใจได้ไหม เอ้ยจะเล่นมุกมันก็ยังไงอยู่มันก็แห้งอยู่ <laughs> วันนี้ บ้านข้างๆ วันนี้กินขนม วันนี้ <laughs> วันนี้กินขนมจีนไปแล้วสักสองมื้อ ตอนเช้ากินกาแฟ ช่วงนี้ติดพวกกาแฟ พวกชา แต่ว่าไม่ค่อยกินที่แบบกาแฟนม ชานมอะไรเงี้ย ไม่ค่อยกินเหมือน พออายุเยอะแล้วอะเนาะรู้สึกว่า ท้องเซนซิทีฟกับพวกนมวัวอะไรเงี้ยค่ะ นิดหน่อย นิดหน่อย แต่ก็กินนะ ก็กินบ้าง แต่หมายถึงว่าถ้าตอนเช้า แต่นมเปรี้ยวหรือว่านม มันก็กินได้ปกติแต่แค่แบบ อ่ะเมื่อเช้าเมื่อคืนนอนน้อยก็เลยกินแล้วมัน นิดนึง แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราออกกำลังกาย เหมือนพูดไปเรื่อยอะ มันดึกแล้วแหละ เพิ่งกลับมา ไปหาเพื่อนที่สามกษัตริย์มาค่ะ ใครแบบว่างๆแวบไปได้นะ อืม ยัง <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ขอ moment random รู้ว่าชอบเวลาอยู่ด้วยกันมันน่ารักอะเนาะ <laughs> เหมือนวันนี้ทุกคน เล่น วันนี้ก็ พาแม่กับน้องไปช็อป สนั่นเลย ปวดหลังมาก มันเดินเยอะ มิวแพ้ถั่วไหม บางชนิดค่ะ เวลาหนูวันไหนที่หนูกินมังอะ มังสวิรัติวันไหนที่หนูกินหนูก็จะมีนมถั่วบ้าง แต่ก็ จริงๆจะกินในปริมาณที่พอดี สมมติว่าถ้าหนูแพ้หรือว่า จริงๆอ่ะไม่รู้ว่า แพ้นมหรืออะไรไหมแต่ว่าถ้ากินเยอะเกินไปมันก็จะอืด แต่กินได้ทุกอย่างแค่ไม่กินเยอะค่ะ ที่อะไรที่เรารู้ว่าเรากินแล้วเราท้องอืดอ่ะหนูจะกินไม่เยอะจะกินแบบพอดีแล้วว่าวันนี้ขับรถที่เชียงใหม่ เหมือน เหมือนไม่เคยมาขับแบบงงมาก จำทางไม่ได้ Could you make a heart for me? Mini heart. <laughs> โอ้น้องวินเข้ามาด้วยสวัสดีค่ะ มันเสียงหายวันนี้ ไปนั่งเมาส์กับเพื่อนมาประมาณชั่วโมง ฝันดีนะคะฝันดีล่วงหน้านะ Good night. เพิ่งได้ยินเสียงนาฬิกา พี่ดูซีรีส์ไหมครับดูบ้างค่ะแต่ว่า พอกลับมาเชียงใหม่อ่ะเราจะใช้เวลากับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้ไปเที่ยวแบบ คือเราก็กลับมาพักผ่อนแล้วก็มาอยู่กับครอบครัว แต่ว่า ไม่รู้อะ <laughs> เขาจะพูดว่าอะไร เหมือนพูดไปเรื่อยตอนเนี้ย มีดูบ้างค่ะตอนอยู่กรุงเทพก็ดูบ้างช่วงที่ ไม่ได้ไปทำงานออกกำลังกายเสร็จก็มาดูซีรีส์ พักผ่อนเล่นกับแมว พี่ทุกคนถามว่าทำไมไม่หลับเพราะจำขอบคุณแบบหลายๆคนที่จำได้ว่าเราเป็นคนที่ไม่นอนดึก แต่พอช่วงนี้ มันชินกับการนอนดึก 5 ทุ่มเที่ยงคืนนี้ดึกไหมอะ ฮัลโหลพี่ตุ้มตอนแรกหนูว่าจะไปกองแล้วแต่ว่า หนูเขาเรียกว่าอะไรหนูจองตั๋วมาพอดี เดี๋ยวแม่งอนถ้าไม่มา น้องเลิฟนอนแล้วหรือเปล่า เชียงใหม่ไม่หนาว อาจจะเพราะกรุงเทพมันร้อนมั้ง เชียงใหม่ก็ไม่นะตั้งแต่มาไม่รู้สึกว่าหนาวแต่ว่าตอนแม่มารับอะตอนที่บ้านมารับก็คือใส่แขนยาวทุกคนเลยแล้วนี่ก็แบบ หรอ เหมือนเราไม่ได้อยู่แบบ ภาคเหนือตลอดเนี่ย เราอยู่แบบอากาศร้อนๆมา Hi India นอนดึกคือหลัง6 ทุ่มขึ้นไปแหละ อะ ยังไงนะ โหเลิกกองเอ้ย เดี๋ยวหนูหาวันเข้าไปอยากกินข้าวกล่อง คิดถึงหนูแล้วใช่ไหมเห็นไหมบอกแล้วทุกคนต้องคิดถึงหนู พี่มิวในเรื่องแค่พูดกับเพื่อนคือน่ารักมากเราไปดู F4 นะ ป่วนมาก แสบตาถ้าเรากดดูว่ามีใครดูบ้าง แน่นอนพี่ฝนต้องคิดถึงหนูสิ หนูสร้างตำนานมาเยอะมาก <laughs> มีแต่คนบอกว่า ตอนที่เขาพูดถึง 23.5 หรือพูดอะไรเกี่ยวกับในกอง อยากให้พี่ฝนได้พูดเกี่ยวกับหนู ว่าสร้างวีรกรรมอะไรไว้ หนูแบบ หนูก็เป็นเด็กดีคนหนึ่งนะ Do you have any tattoo? No, I don't have. หนูไม่ได้สร้างเลย หนูปกติ <laughs> หนูว่าเทปนั้นต้องยาวมากแน่ๆเลยพี่ตุ้ม ถ้าเขาให้พูดเกี่ยวกับหนูในกองนะเราแค่พี่ฝนอะยังพอโอเค แต่ถ้าทีม art ได้พูด ทีม art ทีมกล้อง ทีมไฟ ทีมทุกอย่าง แม้แต่สวัสด <laughs> อย่าให้แม่นางทำคลิปนั้นหลุดเด็ดขาด คลิปมันปิดกล้องอะแต่รูปหลุดไปละเหลือคลิปอย่างเดียว แต่ไม่รู้ว่าแม่นางเขาถ่ายทันหรือเปล่า ไม่อันนี้สรุปคร่าวๆค่ะ เขาเรียกว่า spoil ก่อน แต่ถ้าทุกคนทุกทีมออกมาพูดก็คือจบ แต่รูปหลุดเยอะมาก แล้วตอนแรกอ่ะ ไอซีนนั้นน่ะ ที่พี่เขาแท็ก IG หนูมา เหมือนนางเงือกมาก แล้วเขาแซวหนูว่าเงือกน้อยคอยรัก หนูเป็นเงือกน้อยอัคคีภัย พอองศามาปุ๊บทุกอย่างต้องลุกเป็นไฟบอกเลย ในกองนะ ในซีรีส์เป็นคนดี แต่ไอที่แบบทุกครั้งที่ออกกองในแต่ละวันที่ต้องมีอยู่แล้วก็คือสะดุดอะไรสักอย่าง ไม่สายไฟ ไม่พรม ไม่ก้อนหิน ไม่เก้าอี้หรืออะไรสักอย่างมันต้องสะดุดสักครั้งนึงอะชอบความมีมีเขาแบบ spoil หนูมาก ใช่ไหม เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือค่ายที่แกง ก็รอดู วันนี้ท้องฟ้าดีมากค่ะ เชียงใหม่ท้องฟ้าดีมาก สะดุดแล้ว <laughs> นี่ก็รอเหมือนกัน หนูว่าน่าจะใกล้แล้วนะ อือฮึ ไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์ขึ้นทุกอันหรือเปล่า เผื่อแบบบางทีของบางคนแบบ มันไม่ขึ้นอ่ะ Carrie good night good night บอกเลยว่าถ้ากองพี่ฝนไม่มีหนูจะเหงา มาก มาก แต่เรื่องแค่ที่เองก็น่าสนุกนะ เพราะว่าแบบ น่าจะเป็นน้องๆแบบแก๊งผู้ชายเลย แล้วนี่เป็นคนหนึ่งที่มีเพื่อนผู้ชายเยอะมากตั้งแต่แบบ ประถมมัธยม อาจจะเพราะเราแบบดูแมนแมนนี่มีพี่ชาย มีพี่ชายมีน้องชาย แล้วมีเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนผู้ชายเยอะมาก ตอน จำไม่ได้เคยให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งที่เล่นเล่นกับน้องเลิฟอะเราเป็นคนที่ค่อนข้างเกรงกับผู้หญิง เรามีเพื่อนผู้หญิงน้อยมาก ตอนไอะอย่างเพื่อนที่ล่าสุดที่อัพ story ไปไอแพนก็คือช่วงแรกที่เจอกันอะ นี่ก็เกรงนางนะเกรงแบบเข้าหาไม่เป็นเนี่ย กลัวกลัวเขาไม่ชอบ เกรง แล้วทั้งชีวิตเราอยู่กับพี่ชายน้องชายเพื่อนผู้ชายแก๊งผู้ชายอะไรเงี้ย แมนสุดๆแล้วก็ตอนมสี่มปลาย จนจบ3 ปีก็คือมีผู้หญิงแค่สองคนแก๊งหนึ่งก็มีประมาณ10-11 คน เพื่อนสาว ผู้หญิงมีแค่สองคน หรือว่าเราเหมาะกับการเป็นคนคนเท่เหรอ พอจะเท่ได้ไหม <laughs> เราอาจจะเหมาะแก่การเป็นคนเท่ก็ได้นะ จำได้ที่น้ำตาลรีวิวไว้ว่ามิวขี้แกล้ง <laughs> คือตอนที่เจอน้ำตาลครั้งแรกอะ เราก็ เราก็เกรงค่อนข้างเกรง น้ำตาลก็รู้ว่านี่เงียบแต่พอเริ่มสนิทก็เป็นสนิทช่วงหลังๆเพราะว่าเวลาออกกองอะไรเงี้ยนี่ก็จะอิน character มาก ก็จะเงียบๆเราก็จะเงียบจริงๆเราไม่ใช่คนเงียบเราคนพูดเยอะ ดูจากสภาพตอนนี้บอกว่ามาแป๊บเดียวตอนนี้พูดไม่หยุดเลย ใช่แล้วเราก็ชอบแกล้ง แกล้งแกล้งเล่นๆใช่แกล้งน้ำตาล พอไอ้อย่างน้องเลิฟก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนี่ก็เริ่มกล้าคุยเยอะขึ้น เริ่มแบบชวนทำคอนเทนต์แบบเต้น TikTok <laughs> ไอ้ล่าสุดชอบนะตลกมากเลยอะ แล้วเป่ายิงฉุบแล้วแบบเอ้า กันไกลพอดี พ่อหนุ่มผมยาว หรือว่าเราจะใส่ฟิลเตอร์แบบมีเครา ชอบแกล้งน้องเลิฟไหมคะ ตอนเนี้ยไม่ขอ ตอนนี้ยังแต่ในอนาคตก็ไม่รู้เนาะ ไม่เคยเหมือนจะไม่เคยแกล้งน้องเลิฟ แต่ใส่สีก็คือ อือหือ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พูดเก็บไว้ก่อนรอซีรีส์ on ใส่สีเข้ามาดูป่ะไม่ นี่แหละแอลฟาองศานี่แหละ ตัวตั้งตัวตีบอกเลย ใครที่แอบถ่ายเบื้องหลังไว้ก็คือเห็นทุกอย่างซีนที่เขาด้วยกัน มือเริ่มสั่นแล้วอะ เคยโดนน้องเลิฟแกล้งไหม ขอคิดก่อน น่าจะ ยังหรือว่าเราต่างคนต่างแกล้งแต่เราไม่รู้ตัว ในเรื่องไม่แน่ใจเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูตัวเอง แต่ ในซีน เดี๋ยวรอก่อน รอซีรีส์ on อยากนั่ง react มาก เราต้องนั่งด้วยกันสองคนด้วยนะ ไปตีกันตรงนั้น ใช่ ตาลายอ่ะ คือตั้งแต่กลับเชียงใหม่มาเหมือนตาเราแพ้แสง ตอนที่เราขับรถวันเนี้ย เราเห็นแสงจากรถข้างหน้าใช่ไหมเราก็แสบตา แนะนำน้ำหอมที่ใช้หน่อย เราชอบกลิ่นหวานหวานเปรี้ยวๆวานิลาอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยอยาก react นะ อยาก react ทุก EP และ อยากแบบ react เนี่ยนี่สิ่งที่รอเลยก็คือ รอเบื้องหลัง รอดูเบื้องหลัง แต่ละฉากหรือว่าแต่ละคิวหรือว่าแต่ละซีนที่ถ่ายอ่ะ ถ้าเขาเก็บหมดนะ บอกเลยว่า โดยเฉพาะองศาแอลฟา โอเคค่ะ มันดึกแล้วอะ ใช่ไหม Good night นะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแล้วเหมือนกันนี่เหนียวตัวมากเลย ไปวิ่งยังไม่ได้อาบน้ำเลย น้ำตาเทียมช่วยด้วยนิดหน่อยอ่ะ เออนี่ก็อยากดูเบื้องหลังเหมือนกัน แล้วเวลา ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะเผยธาตุแท้ออกมา ก็ ขออย่ามีคลิปเบื้องหลังของทีมงานละกันแค่นั้นเลย มีแค่นักแสดงก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าอุ้ยองศาเป็นยังไงบ้างคะอยู่ในกองเป็นยังไงจบ จบ ดูซีรีส์ให้จบก่อน และค่อยว่ากัน <laughs> ไปละค่ะ Good night บ๊ายบาย Good night อ่ะเดี๋ยวปิดคอมเมนต์ให้ Good night Good night.